เลยพี่แบงค์เอ้ย
นี่อ๋อ
รีบขึ้นเลยเร็วมันยิงกันอยู่
พี่พี่แบงค์สั่งทำเหรอ
จะเอาเซนไลพี่แบงค์จะเล่นเซนไลเร็ว
เด็ดเคสักลายว่ะเดดยากูซ่า
เอา เอาเก้าสี่มาเซตหนึ่งจานเออเสือ
เย็ดเย็ดแม่เย
ทำไมพี่แบงค์ไม่เอาตัวหน้ากากดำวะ
็ด
ๆดานมีพี่พวกป่ะดาน
ไม่มีเลยพี่มินหวังอะ
พี่แบงค์สั่งมาเท่าไหร่สองพันห้า
สองพันห้า
เอาดีเวอร์จัด ไม่เอาหน้ากากดำวะพี่
มีแค่นี้พี่เอาเอาเอาเล่นแค่นี้ก่อน
ใส่
เด็ดเคสั่งทำพร้อมไอเบสเลยเหี้ย
เซ
<laughs> ไอเบสสั่งก่อนมั้ง
ตัวกูเฟี้ยวใช่วะ
เดี๋ยวอยู่
มันตัวใหญ่วะกูว่า
เออแต่มันตัวใหญ่ไปหน่อยพี่
ตัวไม่ใหญ่แต่หัวหัวมัน
ดูดิคอ
เออหัวใหญ่
ใหญ่
เออเออแต่ช่างแม่งมัน
ตัวผอมแล้วแต่หัว
มันมันก็เท่อยู่มัน
ถึงเยอะ
อืม
ก็เท่อยู่
ถ้าพี่พี่เล่นถึกอยู่แล้วเนี่ยพี่แบงค์พี่แบงค์ไม่น่าจะเป็นห่วงหรอก
มันไม่ได้ว่าไม่เท่ เออ โอ้แบงค์นี่นะเล่นถึก
<laughs>
แบงค์นี่นะเล่นถึก
ไอ้เหี้ยกูก็ไม่รู้
ไอ้ดานท้อเลยอะ
ไปดิ
รอพี่แบงค์ก่อนไหมเผื่อโดนรวบ
รอก่อนไหม
รอก่อนรอรอก่อนรอก่อน
ถามกูเนี่ย
ไอ้แบงค์นี่เป็นเอ้ยแบงค์เนี่ยแบงค์อายุเท่าไหร่วะ
มึงพากันเล่นมีดหมดเลยเหรอ กูไม่ได้ตั้งมาโครมีดนะเนี่ย
จานกูให้มึงมีชีวิต
ไม่เป็นไรพี่ก็เล่นเลย ไม่ต้องสู้
ซ่อนเซตดีซ่อนเซตดีเหี้ยเดี๋ยวมันตื่นไอ้สัตว์
เออว่าดาวถาวรด้วยรหัสพี่แบงค์อ่ะ
ใช่เหรอ
รออะไรอ่ะ
มันอยู่มันอยู่มันอยู่ห้องนี้
รออะไรอ่ะ
พวกเราไม่มีใครซ่อนเซต
ใส่ ใส่เลยอย่าไปกลัวอย่าไปกลัว
ตัวนี้ธนูนี่ธนูปะตัวนี้ธนูปะ
มันมันเหน็บมีดไอ้ราชาอยู่เห็นปะข้างหลังมันอะ
โดดดิ
เขา
สวยเสือ
พี่แบงค์ใจเย็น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 
เขา เขาวิ่งพรวดเลยวะ
เล่นใจเย็นเล่นใจเย็นเล่นใจเย็นมันเยอะมันเยอะมันเยอะใจเย็น
ไอเสือไอเสืออ้อมอ้อมอ้อมเราต้องอ้อมเสือ
ใหญ่
ไอ้แบงค์
เอาไปดิเอาไปคนนึงเอาไปคนนึง
ไปดิไปดิเอา
แบงค์เขาไล่ฟันแล้ว
จะแตกก็น่ะ
อยู่ไหนอยู่ไหน ไอชั้นสี่มันโดด เอา
เอ้า
เอ้า
เอ้าพี่แบงค์กูตายตั้งแต่แรกเลยเหรอ
โอ้โห ว่าแล้ว
รอดิรอดิรอดิ
เอาดิ
เอาดิ
เอาดิเอาดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวดิห้องนี้ห้องนี้ห้องตรงข้าม
เอาตัวไหนเอาตัวไหนมามาแล้วมาแล้ว
ห้องข้ามตรงข้าม
ไอ้โล้นเอาไอ้โล้นดิเอาไอ้โล้นไอ้โล้นก่อนดิเอาไอ้โล้นไอ้โล้นโล้นโดนกูไอ้
มันโดดมันโดด โดดหลังโดดหลัง
ข้างหลังโอ้
โล้นโดนกูไอ้โล้นโดนกูไอ้โล้นไอ้โล้นไอ้โล้นโดนกูไอ้โล้นผมกูตายกูจะตาย
ผมตายพี่เสือ เนี่ยในในห้องเต็มเลย
โดดมาชั้นสี่เสือเสือ
คือ
เอาไอ้โล้นตายไอ้โล้นตายไอ้โล้นตายสวย
ไอเสือลุกมาเสือ
แต่
ไอ้เหี้ยไก่ได้ของกูดิไล่ดิไอ้เหี้ยไก่ได้ของกู
ไปพี่เล่นก่อน
เอาลูกฟองลูกฟองโดนกูโหกูโดน
เดี๋ยวกูรอเก็บของก่อน
ช่วยดิช่วยดิไอ้เสือเสือดิเสือเอาเหี้ยตัวตัวนี้ก่อนดิเสือเอาตัวนี้ก่อนโหหนีป่ะ
ใครตายกูเก็บอะกูบอกให้
อุ้ยเสือข้างบนไอ้เหี้ยกูโดน
อยู่ไหนอยู่ไหนรวมกันที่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 
มามามาชั้นสองชั้นสองชั้นสองรวมรวมชั้นสอง
อยู่ชั้นห้าอยู่ชั้นห้า
มึงอยู่ไหนโอเคโอเคกำลังขึ้นไป
เอาดิเอาดิเอาดิ
รับกูหน่อยดิ
ตัวนี้เอาไป
เจ็ดสี่เก้าสี่เนี่ยแหละ
ไอ้เหี้ยเก้าห้าแตกเมื่อกี้เอ้ยมาแล้วมาแล้วไอ้เสือเอาดิเอาดิเสือเสือดิเ
ไอเว
เอาดิหัวเอ๊ะ
สือดิเอาดิเอาดิเอาดิแตกแน่เอาดิ ลูกฟองเนี่ยเห็นปะน่ะเอาดิลูกฟองโดนกูโดนกู
กูโดน
จะแตกจะแตกไอ้เหี้ยนี่จะแตก
ฟันแล้วเอาดิ อุ้ยกูจะแตกกูจะแตก
โดนวีเอสกูแตกกูจะ
กูโดนกูโดนเสือเอาดิเอาดิ
เอาดิจะตายแล้ว
ลงลงมาลงมา
ไอ้เหี้ยไก่มันยิงกูไอ้เหี้ยมันเอาไก่ดิ
ไอ้ชั้นสี่เนี่ยชั้นสี่ตัวเดียวเนี่ยใช่ไหม
เอาดิช่วยอยู่ช่วยเอาดิเอาดิแตกแน่เอาดิ กูตายกูตายกูโดนกูโดนกูโดนไอ้เหี้ยตัวตัวอีไม่กูแตกแตกแตกเอาแตกสวย
แตกกูได้กูได้เก็บ
เว้ย
มีคู่มึงเห็นไหมเนี่ย
ไม่ทัน ไปดิ
ไอตัวหลังยังไม่โดดเลยตัวหลังยังไม่โดดเลย
ได้อะไรปะ เนี่ยข้างบนเนี่ยข้างบนข้างบนยังอยู่ยังอยู่มาดิ
เอาดิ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 
เฮ้ยไอ้ล้นขึ้นไปเอาไอ้ล้นดิไอ้ล้นไอ้ล้นขึ้นไปมึงเอาไอ้ล้นก่อนมึงเอาไอ้ล้นดิมึงเห็นไหมน่ะ
หัวแล้วหัวแล้ว หัว
ไม่เอาไล่อยู่
เออลงบน
กูตายกูจะตาย
ไล่อยู่ไล่อยู่
ลงบน
กูจะตายเฮ้ยกูโดนไอ้ล้น
ฟันทุกเม็ดเลยกูฟันทุกเม็ดเลย
กูโดนไอ้ล้น
เน้น
เฮ้ยกูได้กูให้เก็บให้หน่อยเสือลูกซองลูกซองสองกระบอก
สวย ได้ได้ลูกซองไอ้ไก่ได้หูไก่
ไม่ไกลเก็บ
สวยเยอะเลย
ได้ไก่ได้มีดไอ้เฮ้ยเอ้ย
ได้หัวต่อ
ไก่จะมีไม่เป็นไรไก่กากไก่กากเอ้ยมีกากมีกาก
กูกูได้ปืนกูได้ปืน กูได้แต่ปืนเอาดิเอาดิ
ลงโซนผมว่า
จะลงไหมจะลงไหมจะลงไหม
ลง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 
ในกลางจะตายแล้วจะตายแตกแตก
เอาแตกเอากูได้กูได้เอากูได้เอาเอากูได้กาแฟสวยเอาเฮียได้แบบงงๆเลยเอา
แตก
โดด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 
กระเป๋าอะไรอะ
เฮ้ยกูโดนหลังกูโดนหลังช่วยกูหน่อย
ลงลงโดดลงไอ้กูกูรับอยู่กูรับอยู่กูรับอยู่โดดเลยเออกูจะตายสวยใครใครได้ตัวใครได้
เฮ้ยโดดมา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 
ใครได้หัวต่อบ้างวะเสือได้อะไรบ้างอ่ะ
ตัวฟักทองกูเอาดิ สวย
ได้อะไรอ่ะ
เอาหัวนี่ไปพี่เอา
เอา
เฮ้ยได้หัวได้หัว
หัวนั้นมาดิ พี่เอาหัวดิพี่เออผมขอเล่นมีดได้ปะซองกินบัว
ไอ้ไอ้ร้านที่แตกมีใครได้ปะ
เออฮะอะไรนะ
ผมไม่ได้เก็บเลยมีดซองกินบูผมขอเล่นดิ
ตะกี้ ไอ้เยอะใครเก็บอะไรบ้าง
เอออะไปนึงไปนึงไปนึงไอ้ไม่ไม่แล้วฝั่ง
กล้าได้อะไรบ้างอ่ะ
ไอเสือพี่ได้พี่ได้ตัวไปตัวอะไร
ลุงใครอะฝั่งลุงใครเนี่ย
ซองลุงเพื่อน
ตัวตัวเท่า
พี่เก็บตรงไหนมาพี่เก็บตรงไหนมาเนี่ย
อ่าไอ้ศพไอ้ที่มันตายระเบิดตรงตรงชั้นสามอะ
อยู่ตรงไอ้นั่นน่ะ
ชั้นสามอะชั้นสามอะชั้นสามที่มันระเบิดชั้นชั้นสามอะ
ตรงอะไรวะตรงกลางน่ะบันไดกลางน่ะ
เอ็งเอ็งมาเอามีดเล่นดิไอ้นั่นอะเอ็งมาเอามีดดิไอ้น้องอยู่ไหน
เออ มีดผมกากไอ้
กูไม่มี
มามาดิ
เหี้ย
ไอ้นี่
เอ็งเอามีดเอ็งมาก็ได้
ไม่มีใครได้ต่อหรอวะอยากได้ต่อไอ้เหี้ย
มีดเอ็งมาเอามีดเอ็งมา มีดเอ็งทำไปเท่าไหร่
เสือมาเอามา มันน่าจะเก็บของเพื่อนมา ที่มันระเบิดสองกระบอก
อะไรอ่ะ
ไม่ได้เดียวได้ซองมาสองกระบอก ใครได้ตัวบ้างวะโอ้ขาดตัวแบบ
พี่แบงค์เอาอีกวะ
กลัว
ไหนวะ โปรห้าร้อยโปรไหนวะ
ที่ไม่เขียนอ่ะแล้วพี่จะกดเลยเหรอ
ที่กดมาแล้วนะเดี๋ยว
มีป่ะเสือขอปืนเก้าศูนย์กระบอก
มีมีมีเก็บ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 
ไอ้นี่จอย
ไอ้โล้นไอ้โล้นไอ้โล้นโคตรโคตรโง่เลยเฮียเอาเฮียโล้นก่อนก็ได้นะ
โอ้ไอ้เหี้ยกูว่าอยู่ทำไมกูตายวะกูตั้งมาโคยาสามช่องไว้ไอ้ควายเอ้ย
อยากกูไล่มีดทุกเม็ดเลย
พี่แบงค์จะเอาเป่าอะไรอะเป่าคานิกิหรือเป่าไข่
ขอคานิกิคานิกิ
เอาไป แบงค์ชอบเล่นมีดเหรอ
เดี๋ยว
เนี่ยไอ้โล้นอ่ะหน้าเอาไอ้โล้นก่อนไอ้เสือไอ้เสือไอ้โล้นชอบชอบหลุดเดี่ยวไอ้ที่เนี่ย
ไม่ใช่เอามือ
เล่นอย่างโง่เลย
เอามือก็ได้
พยายาม
เข้าไป งั้นบอกกัน
ไก่หรือเปล่าไอ้เหี้ย
แล้วขังไอ้เสืออย่างลกเลยไข่มาเล่นไว้วะ
น้องพี่ไง
เด็กได้เกี่ยววะ
ไอวิวอ่ะ
ไปดิยังไงรวมตัวไปดิ
มา
แม่งกูโดดเข้าห้องไปเมื่อกี้กูโดนลำเลยเหี้ยสี่ห้าตัว
เองไม่โดดน้องเองไปวัดสุดอ่ะ
โอ้โดด
ลองบนนะไก่
ไอเหี้ยตัว
อะไรพี่ผม
มีนะไก่มีนะข้างบนอ่ะ
ผมผมไม่ได้วัดเลยเมื่อกี้นี่ผมผมเข้าห้องไปอ่ะแม่งข้างหลัง
แตก
แต่ก็ได้
สี่ตัว
กูไม่ได้ปั๊มยาเลย
เฮ้ยเก้าสี่เก้าสี่เก้าสี่
ไหนอะ
ตรงไหน
ไม่ตะกี้ไง
อ๋อ
กูไม่ได้ปั๊มยาเอ้ยหลังกู
เท่าไหร่พี่
ไม่มีคนบอกกูไป
อะไร มันยิงตามหลังพี่วะ
มันอยู่เนี่ยพวกมันอยู่นี่
สั่งทำเหลือเหลือเหลืออีกสองตัวไอ้เหี้ย เราสั่งทำพวกกูล้นจัด ไม่มีใครเล่นได้ไอ้เหี้ย
พวกมึงไม่
ไปละ ตามร้านก่อน
โอเคเดี๋ยว
ไปไหนอะอีกคนนึงไปไหนอะ
ธุรกิจเงินแสน
ทีเดียวตายเหรอ
เนี่ยลั่น
สองทีพี่
ฮะ
เฮ้ยนี่นี่ออกแล้วนี่
ออกยัง
เป็นไรวะ มันเอาหำออกเนี่ย
เนี่ยเนี่ยมันอยู่นี่พี่เสือพี่เสือมันอยู่นี่ เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงนี้เลย นั่นอ่ะ อย่าตามนะล่วงหน้าหน้าโซนอ่ะ
ไม่ตามไม่ได้ตาม เอ้าใครไปอะเสือไปแล้ว <laughs> เอ้าฝนตกไอ้เหี้ยเสือ บ้านมึงฝนตกวะเสือ
เฮ้ย เราอยู่ห่างกันแปดร้อยโลอ่ะพี่
โอ้โหฮะเอ็งอยู่จังหวัดอะไรวะ
อยู่ใต้อ่ะ
โอ้โห
เสือมันอยู่สามแดงผ้าไทยพี่
เช็ค
เด็ดแม่ ไกลกันชิบหาย
อันนั้น ปิงปิงกูน่าจะขึ้นแบบสามสิบอ่ะอยู่แถวนั้นอ่ะ
ตัวไอเบสมันตัวซีซั่นเก่าเนาะ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่มาเยเตี้ยออกเพื่อนเลยดูดิ
เออวะ ฉันก็ยิงพันเลยหัวอยู่เนาะ ลายเต็มตัวแม่งเลื้อนแต่ว่า
เฮ้ย
โอ้ยเหี้ยมาเพียบเลยไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยเอ้ยรีเฟกช้าๆตายได้เลยนะ
เออไอ้เหี้ย
ไม่ไม่ไม่พี่ พี่เสือ
ฮะ
พี่แบงค์เขาสั่งทำตัวไอเดฟ ลายล้นอ่ะ
รออะไรอะถ้าอ้วนกว่านี้นะ ไอ้นี่ผอมเกิน
ว่ากูจะเอาทรงเอไงตอนแรกอะ
อู้ยแม่ไก่ไก่ไก่เพียบเลยไอ้เหี้ยโอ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 ้ยไก่ไก่เพียบเลยไอ้สัตว์โอ้ยเกือบตายไอ้เหี้ยมาเล่นตัวละครที่อะไรกันเนี่ยไอ้เหี้ย
สั่งทำทุกตัวเลย เราจะเศร้าเล่นปะล่ะมันไอ้นี่กันหมดอ่ะมันเล่นเซตกาหมด
อืม
เราเศร้าเล่นก่อนได้พี่แม่งออกลงมาลงมา มาเล่น